ก่อน feel good good ก่อน
Why, why, why?
เดี๋ยว wait ดิใจเย็นๆ
I cannot wait.
นี่นวดเอง
빨리 เร็วเร็ว I want it.
ไปกินก่อนกินก่อนเออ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 
클렌징 오일로 하면 되고 찰리도 막 리무버랑 막 그 티슈로 닦지 마세요. 피부 망가지니까
ก็ต่อไปให้พี่แน็กใช้เป็นตัว cleansing oil นะคะแบบอย่าใช้ทิชชู่เช็ดจะได้แบบเนียน
이렇 게 오 일로 그냥 한 1분 간 이렇게 문질러 주고 그 러고 그 냥
จะหลับไปเว้ย
เหลือ 419 บาท
씻으면 돼요.
นวดหน้าทีจะหลับเลยเว้ย
그 눈 주변 좀 피해서
อ๋อหนูคนเดียวใช่ปะ
그리고 눈을 마스카라 때문에 눈을 해야 되는 경우는 눈 감고 꼭 세안을 하세요.
ถ้าสำหรับคนที่ทามาสคา
오케이, 오케이, sorry, sorry, sorry.
ร่าอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบหลับตา
아 니, you leave, leave, leave.
ก่อนแล้วค่อยล้างนะคะ
아니, 이렇게. 벌써 이렇게 다 지워졌어요.
เนี่ยค่ะ
หน้ากูเป็นอะไรวะ
ออกหมดแล้ว
อุ้ยออกจริงนะ
หลุดออกหมดแล้ว
이렇게 하면은 지금 여기에 지금 메이크업 잔여물이 좀 올라왔거든요.
ออกอยู่
เนี่ยค่ะถ้าดูใกล้ๆก็คือพอเราเช็ดด้วย oil แล้วเนี่ยก็จะเห็นคราบของพวก makeup ที่หลุดออกมา
다시 안 파졌네. 그리고 다 시 이제
ก็จะดูป่วยนิด นึง
you go ล้างหน้า ล้างหน้า and come back. 오케이. 티슈로 안 닦아줄래요.
ไม่เช็ดด้วยทิชชู่นะคะให้พี่แน็กไปล้างหน้าด้วยน้ำค่ะ
피부에 안 좋아요. ล้างหน้า You water.
ใช้ทิชชู่เช็ดเยอะๆไม่ค่อยดีต่อผิวค่ะ
เร็ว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 ดีนะคะโอเค Thank you นะคะอันนี้ดูดู love
นุ่มเนาะ soft ไหม very soft
นุ่ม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  soft soft โอ้โหโอ้โห
very soft very soft
soft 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 อันนี้ทิชชู่
ใช่
ทิชชู่อันนี้이것도 파는 거예요?
ที่คนไหนในตู้
ดูดู love เปียกทิชชู่
ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียก สับสนดูดู love ทิชชู่เปียกสีเหลืองหกห่อผ้านุ่มชุ่มชื้นผ้าเช็ดทำความสะอาดกนเต็กสุดอ่อนโยนนี่ผลิตจากน้ำบริสุทธิ์ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังเช็ดทำโอ้นุ่ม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 โอ้ชุ่มชื้นชุ่มชื้นเช็ดทำความสะอาดผิวนุ่มน้อยได้อย่างมั่นใจพร้อมสารสกัดจากอะโลเวราช่วยให้ผิวนุ่มรู้สึกสดชื่นอ่อนโยนไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอมมี80แผ่นต่อห่อราคา179บาทถูกมากอันนี้
อันนี้ค่ะ
여섯 개
ตัวนี้นะคะ 399 ต่อ 6 ห่อนะคะ ตอนนี้เซลล์เหลือแค่ 179 บาทต่อ 6 ห่อ เฉลี่ยอะไรแค่ 29 บาท แล้วมันห่อใหญ่มาก
อันนี้เปียกทิชชู่จริงๆ
คุ้มมาก
ได้กี่แผ่นอ่ะพี่เปิ้ล80 แผ่น
ดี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 
ตัวนี้มี 80 แผ่นต่อห่อนะคะ
because very very
แผ่นใหญ่นะคะแผ่นใหญ่
very นุ่ม 그리고 알로에베라 성분이 있어서 그런지 그냥 닦고 나서 피부가 건조해지는 게 아니라 약간 여기 보면 baby 가 있잖아요. 그래서 진짜 애기들이 사용하기에도 정말 좋게 순한 그 성분으로 만든 것 같고, 그리고 닦았을 때 약간 알로에베라 성분이 들어있다고 했는데 정말 진짜 촉촉해져요, 피부가.
ตัวนี้เขามีส่วนผสมของตัวว่านหางจระเข้หรืออะโลเวล่าด้วยนะคะทำให้เวลาเช็ดแล้วผิวชุ่มชื้นไม่แห้งด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความที่บนอย่างดูบนแพ็กเกจอะค่ะเขาจะมีรูปเด็กด้วยก็คือตัวเนี้ยอ่อนโยนต่อผิวเด็กก็ใช้ได้นะคะ
เด็ก ใช
คือต้องบอกว่าใครที่ว่าดูหน้าแพ็กเก
่
โอเค
จ และเห็นว่าเป็นแบบว่า Happy Baby หน้าแพ็กเกจเนี้ยก็คือทำให้เรามั่นใจได้ว่าคือใช้กับเด็กได้
เด็กใช้ได้
ใช้กับเด็กได้ผู้ใหญ่อย่างเราก็สบายๆเลยนะครับ
ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับเด็ก นะคะตัวเนี้ย
You have cream? I don't have cream. 이 거 잘 안 씻고 왔네.
เนี่ยหก
이거 잘 안 씻고 왔어. 또 대충 씻고 왔어 요.
อันนี้พี่แน็กล้างให้สะอาดนะคะ
또 대충 씻고 왔어. 이런 데까지 좀 잘 꼼꼼하게 씻으라니까.
เพื่อนๆตัวเนี้ยราคาดีมากเลยเนี่ย
เขากามินบอกให้พี่แน็กแบบช่วยล้างให้สะอาดสะอาด
6 ห่อนะคะ399เหลือแค่179บาทเองนะคะตกแพ็คละ
อย่ามองตาได้ไหม
29 บาท
เพื่อนตุนไว้นะคะ
น้องแน็ก 29 บาท
หุย
ต้องตุน
29 บาทอันนี้
พี่ซัน 29 บาทคุณต้องรีบสั่งนะฮะผมบอกให้เลยว่าแผ่นไม่เล็กนะ
ใช่
ใช้ผมไม่ได้บอกเลยผมพูดแบบตรงๆสิ่งที่ผมใช้ผมใช้เช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดโต๊ะเช็ดได้หมดเลย
ใช่ ใช่มี80แผ่นห่อหนึ่งแล้วมันอันเนี้ย6ห่ออะค่ะแค่179บาท
ตกห่อละ20กว่าบาทมันถูกมากนะเพื่อนๆของมียี่ห้อดีแบบนี้นะครับปลอดภัยต่อการที่คุณใช้ด้วย
ใช่ แล้วมัน ใช้ได้ถึงเด็กเลยอ่ะ
ใช้ได้ถึงเด็กเลยอ่ะ
ใช่ก็คือผู้ใหญ่ใช้ได้ถึงเด็ก
งงเว้ย
ผู้หญิงใช้ถึงเด็ก
หกห่อ หกห่อ179บาทถูกมากๆหกห่อ one one
ถูกจริงนะ
two three
อันนี้ถูกระเบิดระเบ้อเลย
ถ้าไปซื้อร้านสะดวกซื้อไม่ได้ราคานี้นะ
four
เรามีกี่อันเนี่ยเขาส่งมาให้กี่อันอ่ะ
five
นู่นนู่นนู่นอ้อมไปเอาอ้อมไปเอานู่นหกอัน
ไม่งั้นต้องสั่งเพิ่มนะเนี่ยพูดจริงๆนะเนี่ย ไม่แต่บอกให้ว่าอันนี้ถูกจริงตก20กว่าบาทคือทิชชู่เปียกหนาๆแบบเนี้ยมันไม่ได้ถูกอัน
อันนี้
เนี่ย
นี้ถูกมากนะ
ใช่
179บาท
ใช่เพื่อนๆจะได้แบบนี้เลย6 ห่อเหมือนที่กามิ
โอ้โห
ถูกมากดีมากจริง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 ทุกคน
นถือ 179 บาทตกห่อละแค่ 29 บาท
มากนะคะ
ทุกคนจริงๆไม่แพง very good good อันนีู้
ถ กใครที่ต้องซื้อไปใช้นะครับหน้าซองแบบนี้เป็นรูปเด็กไม่ได้ใช้ได้แค่เด็กนะเพื่อนๆเอาไปเช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ด
ใช
อ่เนกประสงค์เลยเช็ดได้หมด
โต๊ะเช็ดอะไรได้เลยเพราะว่ามันดีมากมันถูกมากถูกมาก
ถูกถูกถูก179บาทหกห่อทุกคนเสียนะคะใจตังด้วยนะคะดูดู love ดูดู love ดูดู love
น้องแม็กอยากให้จับอันเนี้ยโคตรนุ่ม
คุณ
ไม่จับ
จับเถอะ
มันนุ่มจริงๆพี่แน็ก
โอเค
นุ่มจริงอะไรจริง
จับเถอะ
อุ๊ยอุ๊ยนุ่มนุ่มนุ่ม
อันนี้อันนี้
อ๋อ เอ้ย เฮ้ย พี่เปิ้ล
นุ่มไหม
นุ่มไหม
เฮ้ย
จริงๆนุ่ม
พี่นี้ มันนุ่มมากอ่ะ
เอาจริงๆเดี๋ยวเพื่อนเขาไม่เชื่อ
จริงนุ่มจริง
ไม่มันนุ่มจริงอ่ะ
มันนุ่มจริงๆ
แล้วผมดูตอแหลเหรอพี่เปิ้ล อะไรอ่ะ
exactly
약간 연기하는 척 해요.
ไม่
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะนุ่มขนาดนี้นะพอแบบเปิดมาแบบ
ก็ดูเขากล้ายืนยันเลยว่ามันนุ่มพิเศษ
จริง
เฮ้ย
ใช้กับเด็กได้ใช่ไหม
มันนุ่มแบบนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ
เช็ดหน้าไหมเช็ดหน้าได้นะ
หุย หุยนุ่มดีนุ่มจริง
เฮ้ยมันนุ่มมากนุ่มแบบ
เหมาะกับคุณแม่และเด็ก
ใช
ห่นา3ชั้น
อะไรมองอะไรมองไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไงฮะ
ปลอดสารเรืองแสง
จะบอ
ไม่เคยเห็น
잘생 긴 사
กว่า
คนหล่อ
람 본 적 없 냐고 이거
ถ้าใครไม่เคยจับนะอันเนี้ยคือนุ่มมากเนี่ย
아니 지금 잘 안 씻어진 데 보고 있었 어요.
นุ่มมาก
ตอนนี้กำลังดูว่าตรงไหนที่พี่แน็กล้างไม่สะอาด
<laughs> No no. 이거 잘 안 씻어진데 여기 지금 이
คือต้องบอกว่าจริงๆนะผมเป็นคนที่หลายคนนึกว่าคำบำรุงผิวให้แล้วผิวดีขึ้นไม่ใช่ผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ว่าหน้าตาดีตั้งแต่กำเนิดคือเวลาไม่ต้องใช้ครีมอะไรเนี่ยหน้าตามันก็เตรียมไม่ต้องพยักหน้าปลอมๆกัน <laughs> คือหน้าตาผมมันก็ดีอยู่แล้วต้องบอกผมเป็นคนที่เกียจทาครีมนั่นแหละ
자 기 는 뭐 그 냥 다 행히 도 태어날 때부터 피부가 좋다.
ก็คือโชคดีนิดนึงแค่นี้อย่าไปตากแดดอย่าไปตากอะไรให้มันเละเทะกันแต่ ผิวแพ้ง่ายมากนะครับ
그리고 잘생겼다.
어.
Oh I feel good
I feel good. I feel, you know?
ร้องเป็นลูกทุ่งไปได้ I feel
Sorry. <laughs> น่ารักน่ารัก
โอ๊ย
I feel good.
อันนี้นุ่มไหม
Have you go to have cream and come back. Have cream ตอนนี้ you ผิว건조해.
ผิวแห้งนะคะให้พี่แน็กไปทา
Hey hey hey. นี่
เหนื่อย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  ไม่ ได้เต้นนานปุ๊บเหนื่อยใช่ไหม
No no no.
그 러 니까 오랜만에 추니까 힘드시 죠?
No. No no no. Just hope.
แค่หายใจธรรมดานะ
Yeah.
ดูหายใจติดขัดอยู่นะ
약간 좀 <laughs> 숨 막히
Hey,
ครับผม
go to cream,
นี่
have and come back.
ก่อนครีมต้องบอกว่าอ่ะระหว่างทิชชู่เปียกเนี่ยเรามีแซลมอนอ้อม
ทิชชู่เปียก alone.
เดี๋ ยวอ้อมยกผ่านๆให้ดูหน่อยยกผ่านๆให้ดูทีนึงก่อน
อ่ะยกผ่านๆก่อนนะ
เรียกน้ำย่อยก่อน
เรียกน้ำย่อย
약간 드시기 전에
มึงคิดอะไร
มัน สบายใจ
เพลงเนี้ย น้ำลายสอ
แต่เรายังไม่ให้กินค่ะ
아직 드시면 안 된다고.
Why ทำไมกามิน want to
ขายของก่อน
먼 저
ฉันจะไปกิน
กามินอยากกินแล้วแป๊บนึงนะคะ
คือโคเรียดองหลายคนรู้จักอยู่แล้วและคืออร่อยความสะอาดไม่ต้องพูดถึงนะครับสะอาดมากแล้วก็คือเปิดกระป๋องกินสะดวกง่ายดายแช่ตู้เย็นเย็นเย็นก็ได้แต่ข้อเสียคือถ้าใครสั่งมาแล้วอยากกินเลยตอนที่มันแข็งๆอาจจะต้องอดใจรอและทรมานที่จะได้กินของอร่อยหน่อยแต่มันอร่อยจริงพอมันละลายปุ๊บบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มวันนี้เขามีแถมน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
อันนี้นุ่ม
แถม
โค
ใช่สอง
ด้วยค่ะ
เรียดองพอบอกโปรนิดนึงได้ป่ะวันนี้ทำไมถูกกว่าข้างนอกยังไงบ้าง
สูตร
วันนี้นะคะ2กระปุกแล้วก็ได้อีก2กระปุกเป็น 4กระปุกอยู่ที่
อันนี้อะไร
1,080 บาทแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย2รสชาตินะคะ
ใช่
You have you too.
จะบอกว่าคุณภาพแน่นเต็ม
เยอะถูกไหม อะไรอ้อม
คุณภาพแน่นเต็มกระปุก
เออ
ไม่อยากขัดจังหวะ
อ่ะเอาโคเรียมาให้เขาไหมเขาอยากกินแล้วเนี่ย
นี่อะไร
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอันนี้ด้วย
เดี๋ยวอีกนิดนึงกินโคเรีย ต้องบอกว่าโคเรียดองของเราเนี่ยคือ
ให้เพื่อนๆอยากกินด้วยไง
เดี๋ยวให้เพื่อนๆมานั่งกินกันกินจนอิ่มเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขายไปด้วยกินไปด้วยเดี๋ยวเรามาขายตรงนี้เสร็จก่อน Hey you don't eat now ขายก่อน sell good good ก่อน
Why, why, why?
เดี๋ยว wait ดิใจเย็นๆ
I cannot wait.
이 노래가 그 강아지한테 밥 먹으라고
นะ
네,
มา
응원 노래.
มา
ตัวนี้แพ็ค6นะคะน้องแน็กเป็นกระดาษทิชชู่สำหรับเด็กค่ะ199ลดเหลือแค่89บาทตกห่อละ14บาทเด็กใช้ได้ค่ะ
เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีต้อง
ได้ถึงทารกเลยค่ะ
โอ้ย
No.
เอามาลองหน่อยเจเปิ้ล นี่
Wow.
ทิชชู่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมายแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเดินหากันทั่วสตูทิชชู่เปียกนี่ยิ่งสำคัญในชีวิตแล้วก็ทิชชู่ปกติด้วย
แบรนด์เดียวกันนะคะแบรนด์เดียวกัน
มา วันนี้ขอเป็นว่าใครที่กำลังจะสั่งซื้อทิชชู่อยู่นะซื้อในไลฟ์เราได้เลยนะเพราะว่าไปส่งถึงบ้านไม่ต้องไปแบกถึงห้าง
ดูดูเลิฟ ใช่ ใช่เนี่ยค่ะแพ็คเนี้ย6อันนะคะ89บาทเองหาร6แล้วตกแค่อันละ14บาท
ใช้ได้เลย ถูกจริงไหมเพื่อนถูกจริงเปล่า
ห่อหนึ่งมี 120แผ่นนะคะ
ก็คือระหว่างนี้อาจจะคุยเล่นไปด้วยแล้วก็เพื่อนๆเห็นหน้าตาสินค้าอะไรแบบว่า
ใช่ อ่ะเอาโคเรียมาให้เขากินหน่อยปะเขาหิวละ
สั่งเพิ่มไปอีกนะคะตุนไว้ตุนไว้
Tomorrow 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 eat ใจเย็น มาก็คืออ่ะระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเราก็กินไปด้วยขายทิชชู่ไปด้วยเพราะว่าเวลาเรากินข้าวเนี่ยบางทีอาจจะเลอะโต๊ะเลอะเสื้อเลอะอะไรเราก็ใช้ทิชชู่ไปได้ด้วยนะครับมา
sorry sorry
now eat eat มาอันนี้แหละทรมานคนที่อยากกิน ทรมานกูด้วย Hey you make บอกเต้บอกให้เขาแบบว่า นี่ ช่วยคิดท่าเต้นให้เหมาะกับเพลงนี้น่ารักน่ารักตอนนี้ณบัดนาว
เดี๋ยวให้ 아, 혹 시 이 노래랑 잘 어울리는 댄스를 한번
เพราะเขาเป็นคนออกแบบท่าเต้นได้อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
디자인해달라고.
빨리 빨리 เร็วเร็ว I want it.
ไปกินกันกินกัน เออ ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยท่าแต่ละท่าเต้นเนี่ยเริ่มจะมีความ เซิ้งเข้ามาผสมเยอะแยะมากมายนะฮะ
야야야야. 우와. 아니 อะไร
อ่ะเทให้เพื่อนดูหน่อยว่า
ที่
ขออภัยด้วยนะครับใครที่ช่วงนี้กำลังงดอาหารอยู่อะไรต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้เราจะมีของอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็มีน้ำจิ้มแสนอร่อยด้วยจากทางเขามาเลย
เรา
ซีฟู้ด
เขามีรสอะไรบ้างน้องแน็กอ่ะน้องแน็กโชว์หน่อย
ไม่แน่ใจว่าเขาใช้รสอะไรมาส่งนะเจเปิ้ลแต่ว่าก็คือมีหลายรสคือผมต้องบอกให้ว่ามีอะไรบ้างมีแซลมอนแน่นอนละ
โอ้โห
แล้วก็มีกุ้งดองไอ้เบสมึงไม่ต้องลุกไปมึงไม่ได้กินมึงไปนั่งคุมซาว มึงไม่ได้กินอยู่แล้ว
เซตโคเรียดองแซลมอนสองกุ้งสองกุ้งแน่นอนตัวใหญ่เต็มปั๊บต้มขาม สุดตองสีอิวเกาหลีใครลองก็ love love
เลิฟ
love
ไม่แล้วผมจะบอกให้ว่ารู้ป่ะว่ากระเทียมของเขาอ่ะไอกระเทียมสีเขียวเนี่ยกระเทียมหยกอ่ะ
love.
그 이 것도 같은 거
เจ๊เป็นครั้งแรกนะที่ผมลองกินไม่เคยเกิดมาไม่เคยเคี้ยวกระเทียม
어
เป็นไงอ่ะ
เป็นเม็ดๆเมื่อ3-4 ปีที่แล้วอ่ะ2-3 ปีที่แล้วที่ว่าผมได้รีวิวของเขาอ่ะได้เคี้ยวกินอ่ะมันอร่อยมาก
กิน
김
น้ำลายสอ
นี่คือน้ำจิ้ม
아니 아니 จริงๆกามินชอบทุกคน I say when they come in live time come in 그냥 just 제가 방송할 때 제가 이거를 막 시켜 먹어요. 제가 태국에서 정말 좋아하는 그 음식이거든요. 김에 싸 먹는 거.
กามินชอบห่อสาหร่ายกินนะคะเวลาแบบไลฟ์คนเดียวก็จะชอบสั่งมากินตลอด
อ่ะผมจะบอกให้เพื่อนๆเห็นหน้าตากระเทียมแบบเนี้ย
아니 험
อ่ะลองบอกดิผมเชื่อเลยมีหลายคนอ่ะ
어
กินเล่นเปล่าๆเลย
아니 จริงจริงหอม
ไม่
ตักมาให้ฉันอันหนึ่งเนี่ยเป็น
very good.
ให้ไม่เจ๊ผมจะบอกให้ว่ากระเทียมดองของเขาอ่ะมันเคี้ยวกินแล้วรู้สึกแบบ
ไงอ่ะ
อร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะคือกินได้จริงๆคนกินกระเทียมไม่ได้บางคนกินได้อ่ะ แล้วกินกับข้าวกินกับอะไรมันแซ่บอร่อยมาก จริงไหมล่ะเพื่อนๆกินอ่ะอร่อยจริง
กินเปล่าๆไม่อร่อยอ่ะมันต้องกินกับ
อร่อย เจ๊แล้วขายของเขาอยู่ผมกินอ่ะอร่อยผมต้องบอกให้ว่า
มีความ
มันต้องกินกับ
เป็นที่กินได้จริง
ว้าว
น้ำ ของเขาอร่อยหมดน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็น้ำดองเขาอร่อยคือเป็นรสชาติเอกลักษณ์ของเขาเลยโคเรียดอง
มีความสุข
แล้วกุ้งเนี่ยตัวไม่ใช่เล็กๆนะ
ว้าว
กามิน
그냥 다
นี่
เท
부어서 보여 주셔 도
กามินเทให้เพื่อนๆดู
yes 아 니 하나에 몇 개 들어있는지 한번 볼게 요.
อยากนับให้ดูค่ะอยากนับให้
อ๋อโอเค
아, 일단 엄 청 커
ดูว่ามีกี่ตัว
ได้
요.
เนี่ยค่ะตัวใหญ่มากเลย
โห
มาย้ำราคาก่อน
กุ้งตัวใหญ่มาก
ย้ำยังไงให้เข้าใจโคเรียดองวันนี้เราขายถูกกว่าปกติ
Very very big size.
เราขาย
아니 가민 손가락. 아니 very big size.
เราขาย
그 뭐지 굉장히 토실토실해요.
โอ้โห เอาจริง
แล้วก็เด้งด้วยนะคะเนื้อเขาเด้งมาก
อีกนิดเดียวตัวมันเท่ากุ้งก้ามกรามแล้วนะ
오, very big size ทุกคนจริงๆเยอะมาก
โอ้โห
아니 지금 잠깐만 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
หนึ่งกล่องคุ้มค่าแน่นอนเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยใครหิวตอนนี้นะครับผม
6
หิวเลย
7 8 ว้าวเยอะมาก
จริง
ไม่หนึ่งกล่องไม่ได้ให้น้อยด้วยนะ กุ้งดองเนี่ยเพื่อนๆไปกินที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวนี้บางที3-4ตัวขายกันยิ่งในตอนที่แต่3-4ตัวขายกัน300-400 200-300อ่ะ
9 10 11
และคือตัวเล็กกว่านี้แน่นอนอันนี้ตัวใหญ่มาก
12
12ตัวนะคะ
12 12 อันนี้
พี่เปิ้ล 12ตัวเท่าไหร่ครับ
ซอส
ตัวนี้เราขายเป็นแพ็คอะค่ะก็คือ4กระปุกอะค่ะ4กระปุกเหลือ แค่ 1,085
Oh my god.
ตกกระปุกละ 200 กว่าบาท
ตอนนี้เหลือ 935
이거 어떻게 먹는 거냐 면
อ๋อ เตียได้900
อ่ะ
เครื่องหนูได้935บาท
테스트 아 니
เจ๊ช็อปบ่อยอะ
แป๊บหนึ่ง
이렇 게 여기다가 이렇게 해가지고 그 냥 살짝 찍어가지고
คือ
เนี่ยค่ะก็คือห่อสาหร่ายแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ
ไปหิวมาจากไหนเนี่ย คือผมบอกก่อน อ่ะถามเพื่อนๆถามเพื่อนๆที่รู้เรื่องพี่ซันอ่ะเดี๋ยวถ่ายเขาก่อน
ที่เขาแถมเหรอ
ใช่ใช่สองสูตร
อร่อยมาก
Happy happy.
happy happy Korea ดอง very good อยู่แล้ว
เดี๋ยว
แป๊บนึงหนูอธิบายง่ายก่อน
ได้ อ่ะแน็กบอก
พี่ซันถ่ายให้ดูหน่อยคืออ่ะถามเพื่อนๆที่รู้เลยอ่ะ คุณไปซื้อเองไซส์ใหญ่แบบนี้มาทำเองบางทียังไม่ได้เลยนะนี่กุ้งตัวใหญ่มากนะครับ
โหเยอะมาก ไม่น่าที่สั่ง
กุ้งตัวใหญ่มากแล้ววันนี้เราขายแค่200เท่าไหร่นะ
เราขายแค่4กระปุก1,080ค่ะ
ตกเป็นกระปุกละเท่าไหร่
ตกกระปุกละ270
ตกกระปุกละ270เพื่อนๆมันถูกมากนะปกติบางร้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสั่งกุ้งดองอ่ะตัวเท่านิ้วก้อยจิ๋วเดียวอ่ะ3ตัว4ตัวคือ
ปกติ300กว่าบาทนะคะ
ใช
200กว่าบาท
่
นี่
อันนี้มีเซตนะคะ4 กระปุก
ไม่ต้องไปแกะกุ้งให้มันยุ่ง
โอเค
ใช่เซต4 กระปุกนะคะกุ้ง2
ยาก
Very very อร่อย
แซลมอน2แล้วก็แถมน้ำจิ้ม
I know I know I know.
2 สูตร
You very อร่อย
นี่ค่ะ
you happy I know.
จะได้น้ำจิ้มตัวนี้ไปด้วยนะ
You don't need very happy. You have the dream and have
เพื่อนๆน้ำลายสอกันหมดแล้วไข่ต้มไข่ต้ม
กุ้ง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  yeah happy happy มากมาก
เอาไข่ต้มดีกว่าน้องแน็กเอาเก็บเถอะเก็บเอาไข่ต้ม
ไม่เอาไข่ต้มไม่กินแล้วไม่เอาแล้ว มันเป็นไปไม่ได้แล้วเบส
เมื่อกี้บอกว่าไข่ต้มไง
약간
เป็นไปไม่ได้แล้ว
아까 전 에
ใช่
찰리가 우리 코리아에서 그냥
อร่อยมาก อร่อยมากน้ำจิ้มคือแบบ
다이어트 할 거라 고 삶 은 달걀 먹을 거 라고 했는데 이제는 그냥 안 먹어요.
อันนี้สะดวกทานง่ายทานได้เลยนะคะ
아 그냥 하지 마.
พัมมาขอซะ
밥 먹었어.
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วมันไม่ใช่ 4-5 ตัว200นะมัน12ตัว10ตัว และตัวอย่างใหญ่ย้ำอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดูอ่ะดูความใหญ่ของมันพี่ซันดู
오. 와, 굉장히 토실토실해요.
แล้วก็เนื้อเขาเด้ง
ชิ้นโคตรใหญ่นะครับ
ดีสดมากนะคะ
กุ้ง
เอาจริงๆเนี่ยแทบจะตัวเท่ากุ้งก้ามกรามเลยนะผมงงมากเลยนะว่ามันแทบเท่ากุ้งก้ามกรามเลยเนี่ย
อันนี้ปัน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 
เดี๋ยวพี่จะแตะๆให้เขาหน่อย
คุ้มแบรนด์นี้อร่อยจริงแล้วก็แบรนด์นี้ปลอดภัยสะอาดแน่นอนนะครับผม
อืม อืม อืม
เผื่ออยากไปดองเองน้องแน็ก
อ่ะถังดับเพลิง
집에 서 직접 만들 수 있는 소스
เผื่อใครอยากซื้อน้ำดองไปดองเองนะคะตัวเนี้ย
อืม
แพงปะ
양념
349 บาท
น้ำดองคือเพื่อนๆเอาตัวอะไรใส่ไปอร่อย เอาตัวอะไรใส่ไปก็ได้
เอาหมีใส่เลย
<laughs> คือทำให้มันสะอาดแล้วใส่ไปเดี๋ยวพอน้ำดองมันซึมเข้าไปอร่อย
ทำไข่ดอง
ทุกออเดอร์จะได้น้ำจิ้มแถมด้วยนะคะสองรสชาติ
ไข่ดองทำง่ายมากซื้อไข่ไก่มาตอกเอาไอ้ไข่แดงใส่เลยไข่ดองแช่มันไปหน่อยพอมันซึมถึงปุ๊บหนึบหนึบอร่อยเพื่อนๆกุ้งดองไม่เท่าไหร่วันนี้ I want eat salmon
살로몬.
ปลาหมึกด้วยกึบกึบด้วยวันนี้มีปลาหมึกป่ะ
ไม่มีหอยค่ะมีหอย
ไม่มีค่ะ
살로몬.
มีหอย
มีรสปลา
오 징
ด้วย
กีชู
어 없 고
มีได
แซลมอนมีสองสูตรเหรอ
그 연 어랑 새우.
ใช่ไหมมีสองฝาฝาทองกับฝาดำ
แซลมอนแซลมอน
เออแซลมอนมันมีสองอัน
살몬.
มีสองสูตร
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะสองสูตรใช่ไหม
ตื่นเต้นวันนี้ขออนุญาตกินนานๆหน่อยนะให้เพื่อนๆได้ดูเลยคือบอกว่าอร่อยไม่ต้องกามินรับประกันเพื่อนๆก็รับประกันได้เพราะว่าเป็นแบรนด์
สูตรอะไรอ่ะ
와.
ที่หลายคนสั่งกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแบรนด์เขาดังมากอยู่แล้วนะ
아 니 굉장 히 그 잠깐만 이거를 어디다 둬야 되지?
อ้าวฝาทองคืออะไรวะ
you want ไปเปลี่ยนนี่ไหม
Here.
you want change นี่ไหมหรือว่าอันนี้น่ารักละ
이거 바꿀까요?
땀양라이.
อ่ะไป you ไป change นี่ไหม ไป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  go go เดี๋ยวชาลี eat you ไป now ไป
You don't
มันเป็นแผน
ไปไป go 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 go
다 제 거 남겨주 세요.
มันเป็นแผน
เหลือไว้ให้กำด้วยนะ
กระเทียม
อันนี้มันมีสูตรไหมคะพี่แน็ก
หมดแล้วกามิน
อันนี้ดองน้ำปลา
ดองน้ำปลาอันนู้นเป็นดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว
วิ่งออกมา
พี่ออกมาด้วยนะบอกหมดแล้ววิ่งออกมาเลยอ่ะ
Don't finish. 조금 조금.
จน
ขออนุญาตตักแบบนี้เลยแล้วกัน แซลมอน
แซลมอนเน้นๆนะอุ้ย
ดูชิ้นดิ
ใหญ่มาก
พี่เปิ้ลผมขอเทียบให้เขาเห็นนะว่าคุณซื้อวันนี้พอมันเป็นกระป๋องมันถูกกว่าปกติซื้อเท่าไหร่อันนี้บอกราคาจริงไปเลย
บางด้วยอ่ะ 375 บาทประมาณนะแต่พี่จำไม่ได้เมื่อกี้
อันนี้คือถ้าใครไม่จิ้มน้ำจิ้มก็
พี่บีมเท่าไหร่นะคะพี่บีมปกติกระป๋องเท่าไหร่นะคะแซลมอน300เท่าไหร่นะคะ
กินได้เลยนะ ชิ้นใหญ่มากผมขออนุญาตกินแบบเข้าใจของผมไปเลยก็คือนี่เลยเพื่อนๆเอาจิ้มน้ำจิ้มนะโอ้โหดูดิพี่ซัน ขออภัยด้วยนะครับผม หิวกัน กินแบบง่ายๆเอาเป็นว่าวันนี้
387 ปกติแซลมอนอะแต่ว่าถ้าเราขายเป็นแพ็คไงสี่กระปุกอะ
เหลือเท่าไหร่พี่
สี่กระปุก1,080เหลือแค่270ค่ะ
ไลน์นี้ถูกสุดเลยนะ
หอย
รายนี้ถูกสุดนะคะ
คะคูปองเยอะมาก กดเลยนะ
เบสตั้งใจทำงานครับ
เบส ทำอะไรอยู่คะ
โยนไปข้างหลังจากกระปุกหนึ่งสิ
ไม่ครับผม
ไม่เอา
การอร่อยจริงต้องบอกว่าอร่อยมากแบบมันแบบ
อุ๊ยขายไปจะ200กระปุกแล้วอะ
ขออภัยด้วยนะหากใครแบบว่า
อันนี้มันเป็นสูตรน้ำดองปลาเกาหลี
น้ำปลาร้าไอ้น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
อ๋อเหรอน้ำปลาเหรอ
เตียใจเย็นน้ำปลาร้ามาเลยอ่ะคือ รสชาติเนี่ยอร่อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเวลาทำเองนะเขาดองมาให้พร้อมทุกอย่างแล้วแซลมอนอร่อย่มากจริงๆเหมือนคนเลยเขามีปลาหมึกด้วยใช่ไหมเพราะปลาหมึกก็อร่อยมาก
ใช ตัวนี้เก็บได้นาน1 เดือนนะคะวิธีเก็บก็ใส่ตู้ฟิตไปเลยเวลาจะกินก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งใช่
ก็คือต้องเอาออกมาก่อนต้องบอกว่ามันละลายคือถ้าเอามาตั้งก็อ่ะตั้งรอไว้แล้วพอละลายเสร็จก็มากิน
ออกมาก่อน
อร่อยมากทำไมต้องมายืนมุงกันด้วยตอนนี้ ย้ำอีกทีดูกุ้งดิ
กดดัน
กุ้งตัวโคตรใหญ่อ่ะผมบอกเลยว่า ราคานี้เขาแทบไม่ได้กำไรอะไรเยอะนะเพราะว่ากุ้งไซส์แบบนี้ที่มันสะอาดปลอดภัยแล้วก็ตัวใหญ่แบบนี้
อืม
มันไม่ได้ถูกนะครับ เนื่องด้วยผมเคยผ่านการทดลองซื้อมาทำเองแล้วเพื่อนๆรู้ป่ะ มึงยิ่งเปิดมึงยิ่งไม่ได้กินในเบสต้องบอกว่าอ่ะสำหรับเอาใครที่รู้หน่อยว่าใครเคยซื้อกุ้งพวกนี้มาลองทำอ่ะถ้าไอตัวไซส์ใหญ่แบบนี้ไม่ได้ถูกเลยนะกุ้งแบบนี้คือแพง
แพงมาก
จริง
มาก
คือ300กว่าบาทพี่ยังได้กุ้งไม่ถึง10ตัวเลยน้องแน็ก
ใช่กุ้งแพงมากแล้วก็
เราต้องมาแกะมาทำซื้องาหั่นพริก
ใช่ แล้วเมื่อกี้กามินนับได้เท่าไหร่นะ10
10 ถึง
12 12
อ่ะ
12ตัว
ตัว
เต็มช้อนอย่างเงี้ย
อืม
อร่อยมาก
ไม่ต้องรอนะคะทานได้เลย
เนี่ยอย่างนี้เลย
Oh, so too much.
ขัดใจจริงๆเลยอะเก็บคูปองไม่ได้เลย
ซอสสุดโนโนชาลีอีทไงแคนทูมัสอยู่แล้ว อือ
ไปเลย ไปเลย
อร่อยอร่อย อืม แซลมอนอร่อยอีท
You.
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นอ่ะเนี่ย
โอ้โห